มึงใช้สักปีสองปีสามปีแบบ ถ้าใช้แบบสักห้าห้าหกปีก็เป็นสิบปีอะหัวมันแบบกะโหลกมันแยกกันนะเว้ยกะโหลกมันแบบ ยุ่งไปอะ
<laughs>
ถ้าแบบสองสามปีมันแค่ทรงทรงทรงผมแยกเว้ย แต่แบบสักหลักสิบปีแบบ กะโหลกมึงแยก
นั่นแหละ แต่กูไม่ชินในหูฟังแบบมึงอะแม่ง มันมีเส้นอะแม่งรุงรังชิบหาย
มึงไม่ taste ดี
ไอ้เหี้ยแม่ง taste ดีตรงไหนวะ
คน taste ดีเขาใส่หู
ตรงหูฟังครอบหูเว้ย taste ดี
ไอสัตว์ครอบหูแบบ taste ดีมันครอบหูแบบเล็กๆเนี้ย ไม่เคยเห็นไอ้นั่นเหรอต้องใส่หูฟังมี สายและ ห้อยหน้าสีขาวอ่ะ ไอ้อะ
ขนาดไอ้นัทยังใส่หูฟังครอบหูเลยนะเว้ยมันก็
มาด่านที่มึงรักเนี่ย มันครอบหูแต่มันแบบ
มันก็เทสดีนะเว้ย
ครอบหูแบบเสียบกับเล็กๆไง
อืม
ไอ้เชี่ยไม่มีใครเขารถถังไปเลยวะ น่ากลัววะเนี่ย
ไอ้เหี้ยได้เล่นด่านนี้เลยเหรอ
เออด่านที่มึงรักอะ เนี่ยด่านนี้มึงไอ้ตรง
ไอ้เหี้ย เสียงอย่างลืม
อุโมงค์ซี สองอะ อุโมงค์ตรง ซี สองอะแม่งฟังเสียงดีๆอะ
โอ้ด่านส้นตีนนี่ด้วยเหรอ
ก็ด่านที่มึงรักไง
โคตรรักเลยว่ะ ด่านนี้ที่ชอบจริงๆอ่ะ เฮ้ยกูไปดีละ เข้าดีเข้าดีเข้าดี
กูดูอีอยู่
อืมไอ้เหี้ยเสียงแบบโคตรกระลึม
มึงรักดีเหมือนเดิมเหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยมันโดน skill กูตายด้วยอะไรหมดวะ อืมไอ้เหี้ยได้ยินเสียงดีขึ้นเยอะเลยว่ะ แบบอรรถรสอะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้าไอ้สัตว์ กูโดนอะไรวะ ลูก เชียงไปอยู่ไหนวะ
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย กู
ไม่ทันนี่อะไรวะ
เอารถถังมันจะหันมายิงกูไงคือกูยิงยิงหลังมันอยู่
เฮียแม่งกูไปด้วยไอ้สัตว์
มามามากูไม่ได้
มารถมึงละกูมารถมึงละ
มึงตึงแน่นอนเนี่ยบอกเลย กูเพิ่งฆ่าไปได้กี่คนเลยสี่คน
อย่ารถถังสายตึง
อืมแต่นี่
อุ้ย
ยิงมันให้หมดยิงมันให้หมดโดยเฉพาะไอ้พวกอูรูกับพี่มืดนี่แล้วเอาหวังด้วย
อุ้ยไอ้สัตว์เมื่อกี้
ไหนบนนะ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 
อยู่ไหนแล้ววะ
บนนะบนนะ เฮ้ยบนนะบนนะ เชี่ย
เฮ้ยกู
ไหนว่ามึงยิงใครมัน
พังทิ้งให้หมดดิอ่ะอุ้ยนั่นน่ะ
นี่
ไอ้เหี้ยอุ้ยรถไอ้สัตว์
ไอสัตว์มาตอนไหนวะกูมองไม่เห็น
เฮ้ยทำไมไม่ยิงเราวะ
มันมองไม่เห็นด้วยกูมองไม่เห็นมันเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
ผมรู้
โคตรน่าเกลียดเลย
มีรู้หน้ามีรู้หน้ามีรู้หน้ารู้หน้าเขาเนี่ยยิง
เกลียดแล้วเกลียดแล้ว
อือ
อือ
เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้ามีรถถัง นั่นไงรถถังกำลังมา
แต่ว่ากูไม่เห็นรถถังสักคันเลย
อืมกูต้อง
อุ้ยเห็นได้ละ
เอาดิเอาดิ อือ
แตกไอ้เหี้ย <laughs> อุ้ยทำไมทีมมันเหมือนบอทเลยวะไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เนี่ย <laughs> มึงอยู่บนรถถังไง
เหี้ยทีมมันเหมือนบอทจริงด้วย
เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
เฮ้ยรถถังมันอยู่นั่นรถถังมันอยู่นั่นเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่กู มันยิงยากว่ะไปทางอื่นดีกว่า นี่นี่ไป
เหี้ยแม่งกูกำลังไฟมันอยู่เลยอุ้ย
เต็มเต็มเต็มยิงมันยิงมัน
คนเป็นมดเลยวะ
นี่ด้านหน้าด้านหน้า
ไหนวะ
โอ้โหเต็มเลยอมอือหือ
อุ้ย เห็นไรละ อุ้ย เหี้ยวิ่งไปทางนู้นละ
อือ เป็นไรปล่อยไปปล่อยไป อืมโคตรเยอะโอม ยิงยิงยิง
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยข้างหลังไอ้สัตว์ข้างหลังก็มีเอาหวัง เอาหวังอารูน่า
มึงขับ มึงขับคนเดียวเลยวะ มึงอยู่บนมึงอยู่บนหลังกูคนเดียวไหมเออ
ใครวะ
แม่งทำไมมึงยิงกับอาวุธหลายอย่างมีสลับไปมาวะ
เออกูสลับไปมา
ใช่ใช่ใช่อือหือโอม
อุ้ย เอาหวังแม่งเข้าไปชิดเราได้เฮียเอาหวังเมื่อกี้ที่กูยิงมันไม่ตายอ่ะ
อืมอันนี้ไง
เฮ้ย โอ้ยไอ้สัตว์เพื่อนเราเฮีย
ด้านบนด้านบนมีลูน่าคนหนึ่งไม่ใช่ลูน่าว่ะ
ไหนวะ ไอ้เฮียเพื่อนเราทำเฮียอะไรน่ะ
เชื่อกูต้องไปหาที่ซ่อมไปหาที่ซ่อมก่อนหนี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 
อุ้ยไอ้สัตว์ เออเออเอาหวังตายเอาหวังตาย
หนีหนีหนีโอ้
ข้างหลังข้างหลัง
อืมไปหนึ่งกูซ่อมก่อนกูซ่อมก่อน กูซ่อมก่อนกูซ่อมก่อน
อุ้ยโหเต็มเลยเฮีย
อืม
เออเออเออ
ซ่อมก่อนซ่อมก่อนไหนนะนะโอ้นะ
อุ้ย
อืมมาเต็มเลยเนี่ยบอทจริงด้วยวะ
กูยิงอยู่ มันบอดจัด
อุรุรุอุรุรุอุรุรุ
อึ้งดูดิ ไหนวะ
นี่รุตรงจุด ซี
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
เอาไปหมดทุกแม็กเลย มันจะพังแล้วเฮียกูอยากลงแล้ววะ
<laughs> อ่ามึงไม่เชื่อมั่นเหรอวะ
แปลกๆอ่ะ
ไม่เชื่อมั่นเหรอวะ เฮ้ย ไปหนึ่งไอ้เหี้ย กูต้องหาที่ไปหาที่ซ่อมก่อนเถอะ
เฮ้ยทำไมมันอยู่ที่เดิมมันซ่อมไม่ได้วะ
เออมันต้องหาที่ซ่อมใหม่มั้งถ้ากูจำไม่ผิด
อุ้ย มันมีตัว
เออเนี่ย
ยิงเข้าไปเฮีย
เหมือนมันซ่อมได้ครั้งหนึ่งเมื่อกี้กูกูซ่อมเสร็จแล้วกูโดนยิงไงสัส
โห ปืนกูเกือบร้อนไอ้เฮียนี่กูจะฆ่าคนคนเดียวยังทำไม่ได้เลยวะ
โอ้เหี้ยบนบนจุดซีโอมเห็นไหม
เออกูยิงอยู่กูยิงอยู่
ยิงเออ
โอ้ยเยอะคนเยอะเลย
ยิงฟรียิงมดยิงมด
เออ เออ เฮ้ยยิงไม่โดนเลยวะ อุ้ยไอ้สัตว์
นี่นี่ ไป บุฟบุฟเฟ่หมดละบุฟเฟ่หมดละ นี่นั่น
เฮียบอทจัดเลยทีมมันมันก็เหมือนบอทจริงๆอะ อุ้ยอุ้ยตรงนี้ก็มี ทำอะไรทำอะไรเฮียกูยิงหัวเม่งมันแตก
เออ ระวังมันจะมาจากอุ้มมันมันนั่นมามันลอยมา
ไหนวะ
จากไอ้บนที่สูงสุดนะ เอา
มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
อะไรวะ โอมโอมมามาเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ไหนวะไหนวะอุ้ยเห็นละ
เอาหวังเอาหวัง เชี่ยเอาหวังไปหนึ่งเอาหวังมาเอาหวังมา
เฮียหวังอยู่ไหนวะ
เอาหวังมันแอบอยู่เหี้ยมันหาจังหวะไอ้สัตว์
อุ้ยเห็นละ ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้สัตว์มาหาจังหวะขว้างไอ้ซีโฟมาเหี้ย
อยู่ไหนอุ้ยเห็นละอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
บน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 
อุ้ยโดนกูละ
ไอ้สัตว์มันกำลัง
ตายตายตาย
เชี่ยมันกำลังไปเก็บซีโฟเหี้ยเมื่อกี้ บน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 
ไม่ได้เก็บหรอกเว้ย
บนแทงน้ำบนแทงน้ำบนแทงน้ำ
แต่ว่าไหนวะเอาอีกแล้วละ
เออแต่
ตายดิเฮีย
โอม
อุ้ยโคตร
พี่มืดพี่มืด
พี่มืดพี่มืด ทำเฮียนอนทำไมนอนทำไม
มีมีอะไรมีให้
โอ้ยเฮียแต้มเบิ่มเบิ่ม เฮ้ยหมอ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 
ไหนเออยิงมันยิงมันดิ
หมอหมอ
มึงจะมาชุบพี่มืดเหรอ
เอ้ย
โอ้ดูดูดูหน้าดูหน้าดูหน้า
อุ้ยอยู่ได้ได้ละ ตาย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 
ไอ้เหี้ยแต่ อยู่บนรถถังอย่างเดียวยังไปทำอย่างอื่นละ
เฮียรถถังคันเดียวไอ้สัตว์อะไรวะเนี่ย เฮียทีมปอด
ทีมมัน โอ้นั่นนั่นนั่นพี่วิ่งพี่วิ่งพี่วิ่งมาพี่วิ่งกำลังวิ่งมา
ไหนวะเห็นได้ละ แตกแตกแตก
มาหยุดเอฟต่อ
ไอ้เฮียทีมมันแบบ
เจอรถก่อน
กูไม่เข้าใจไปหมดแล้ววะ
อุ้ย เชี่ยรถถังรถถังไอ้สัตว์
เฮ้ย
มึงเตรียมลงโอมเตรียมลงกูบอกแค่นี้
ไม่เราสู้ไม่ได้เว้ย
ไม่มันมีสองคันด้วยเวยโอม
กูไม่ได้ละกูไม่ได้ละแปลกๆละ คุณเอาไอ้นั่นก่อนดิ อุ้ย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  นี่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 
อย่างน้อยกูขอเอารถ
เฮ้ยตามไปยิงมันดิพล
อย่างน้อยกูขอเอารถคันนี้
อื้ออื้ออื้อไอ้สัตว์
เออ นี่เรามาซ่อมมาซ่อมมาซ่อม
เฮ้ย เออ
ไอ้เหี้ยรถถังไม่ตามมาเว้ย
เออ
<laughs> โอ้มึงพลาดอ่ะเออรถถังไม่ตามมามึงพลาดอะไรเงี้ย
ไหนวะ เฮ้ยทำไมไม่ตามเรามาวะอุ้ยอุ้ยมดเต็มเลยพลตรงนั้นอะ
ยิงดิยิงดิยิงไปยิงไปซ่อมระหว่างซ่อมบุฟเฟ่บุฟเฟ่
เออแตกแตกแตก
มากินบุฟเฟ่หมดยังกูจะไปนะ
หมดละหมดละหมดละ
เออมาละมาละ
อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยบุฟเฟ่ต์มาอีกแล้ว เครื่องบินคือทีมเราเฮ้ย อือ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 ไอสัตว์โคตรไร้เทียมทาน
อือ โอ้เต็มเลยเต็มเลย
ทำอะไรทำอะไร เฮ้ยข้างหลังข้างหลังตรงนั้นอุ้ย ทำอะไรวะไอ้ดำเฮีย
พี่มืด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 
ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ โอ้โหโอ้โห
โอ้อุลุลุอุลุอุลุเยอะไปไหมเยอะไปไหม อืม
อืออืออือ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยรถใหม่คันพ้นรถใหม่คัน
ไหนไหนไหน
รถใหม่คันทางทางซ้ายมือ
นี่รู้หน้ารู้หน้าไอ้เหี้ยโอ้
อุ้ยซ้ายมือมาแล้วซ้ายมือมาแล้วรถมาแล้ว พ้นรถมาแล้ว
ไหน
เฮีย
เจอเจอ
นั่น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 อุ้ยมันเปิด skill มันเปิด skill
กดละกดละกดละ
พ้นไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมันกด skill ด้วยกูก็กดเอาดิเอาดิ
เฮ้ยมันกดมันกดกว่าเราไปพังแล้วพังแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอมเอาเลย
ไม่ไหวแล้วอุ้ย
ลงลงลงไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ย
อีกนัดอีกนัด
แม่งเอ้ยเราเกือบจะไฟชนะแล้วไอ้เหี้ย โอ้ค่ายี่สิบหกคนอะคันเดียวอะ
ไอ้เหี้ยมึงได้ มึงได้คิวมากกว่ากูอีกวะ ไหนมีไหมมีไหมเหี้ยไม่มีแล้ว
เหี้ยค่ายี่สิบหกคนคันเดียว what the fuck
ไอ้ เวน กูไม่ได้กูไม่ได้คิวกูอีกแค่ทั้งหลังรถ
ไอ้เหี้ยแม่ง รถโคตรเดือดเลยว่ะมันมีปืนยิงระเบิดกับปืนอันเนี้ยโคตรโคตรดีเลย
กูปรับมาใส่ไง มามารอรถถังฮิวตอนนี้เรามาครับหน้าที่หาล่าต่อ
เออเออเดี๋ยวกูไป
มึงไม่ได้ มึงไม่ได้ใช้หูฟังที่อะไรมึงเลยเมื่อกี้
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงกูวะ อุ้ยเหี้ยรถมันยิงกูไอ้สัตว์
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหนกูไปยิงมัน
เหี้ยมันอยู่ฐานมันอะ ตรงตรงเอฟอะ
อ๋อไอ้เหี้ยไปไม่ได้สัสมึงไปเอฟได้ไงมึงไปดีอ่ะ
เออกูกำลังวิ่งเขาซีสามมาดิ
สี่สามแตกอะทีนี้ไปไปจุด B จุด B อืมเต็มเลยมั้ง
โอ้โหเหี้ยเสียงเหี้ยไม่รู้เต็มหูกูไปหมดเลย กูกำลังไปกูกำลังไป E กูกำลังไป F โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เออ
เชื่อเอ้ยมันยิงคืนไอสัตว์อะ
เฮ้ยใครอยู่แถวนี้วะ เออ
มันมีเครื่องบินไหม
เออสัตว์โดนกูยิงกันหมดอ่ะ
มากูรถ
อุ้ยเหี้ยโหกูตึงไอ้เหี้ยจะตาย
ไอ้ในหูตึงได้ไงวะ
เอ้ยดูไอ้เหี้ยมันมันมันหูตึงด้วยเหรอเวลาจะตายอ่ะ
เหรอวะกูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูกูก็เปิดเสียงเบาตลอดนะ
เออเออเออ ไอ้เหี้ยเสียงแม่ง ก้องกังวานไปทั่วมั่วไปหมด อุ้ยอุ้ยมีคนยิงกู ใครยิงทางนี้วะ มาแล้วมาแล้ว อ๋อเหี้ยรถมันไอ้สัตว์
C สอง C สาม
อุ้ยคนเต็มเลย
เฮ้ยจุด E จุด F เหลือแค่จุด E กับ F เลยไปไปไป
โอ้มดมดมด เอ้าไอ้สัตว์กูโดนรถทับเหี้ย เหี้ยกูกำลังยิงอยู่เลยแม่งเอารถมาทับกูไอ้เวร จะต้องใช้ปืนอะไรถึงจะเหมาะสมวะ
ปืนเหรอ
ไปลูกพ่อเหมือนเดิม อุ้ยไอ้เหี้ยมึงเล่นรถปล่อยน้ำเหรอ
เออ กูวิ่งขับไล่ชนอย่างเดียวเลย
อุ้ยเหี้ย อุ้ย เออสัตว์ รถปล่อยน้ำ อุ้ยอะไรวะ
โอ้ยเชี่ยระเบิด
ไอ้เหี้ยรถรถทีมมันมาไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยมาเล่นกูแล้วคุณไอ้สัตว์อ้อ
เชี่ยเอาหวังแม่ง
เอาหวังขี่รถไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่เราได้เปรียบอยู่ เฮ้ย แม่งกูได้คันใหญ่มาละ
เหี้ยพอใส่หูฟังปุ๊บ feel สงคราม มันอยู่ในสงคราม
กูใส่เสียงกูใส่หูฟังกูใส่แบบปรับไม่ได้ปรับเต็มกูปรับแบบโคตรเบาเลย
เฮ้ยมันก็ไม่สุดดิวะกูปรับสุดเลยอ่ะ
ปรับสุดกูไม่ยินเสียงมึงพูดเลยสัส
โคตรเดือด
กูปรับประมาณแบบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะที่กูปรับเสียง แต่ก็ได้ยินเสียงเท้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวได้ยิน
เออ
โอมมึงขึ้นมาดิ กูเอารถถังที่มึงชอบมาละ
อืออืออือเฮ้ยกูยังไม่ตายเลยเดี๋ยวนึง
ไม่กูอยู่ข้างๆมึงกูอยู่ข้างๆมึงไงสัตว์
เดี๋ยววิ่งไปตายก่อน
ไอเวียนไม่ต้องตาย
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้เหี้ยนี่มึงเหรอ
ทัดด้านหลัง ด้านหลัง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 
โอเคมาแล้วมาแล้วเอาไม่ใช่มึงนี่หว่าใครวะอ๋อ
เนี่ย ทับมึงเลยสัตว์มึง
เฮ้ยไอ้สัตว์ไม่ใช่คันเดิมพล
เออคันใหม่ไง ไม่เป็นไรอย่างน้อย มันก็เป็นรถถังเว้ย
คันเดิมแม่งมีอันนี้สองอันเว้ยอุ้ยอีนี่อีนี่ มันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้หมอหมอมันอยู่แถวนี้เฮ้ย
โอ้เต็มเลยจะหมอจะหมาเนี่ยก็เต็มหมดเลยตอนนี้
อุ้ย ยิงแม่งเลยแล้วกัน
อืม ไอ้เหี้ยหมอมึง
อืออืออือ
หมอคุณภาพจังวะ
อุ้ย
ระเบิด
เหี้ยคว้าระเบิดมาด้วย
อุลุลุไอสัตว์อุลุ
อุ้ยอุ้ย
อืมเต็มหมด
เดี๋ยวกูใส่แม็กอันนี้กันแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยอุลุลุไอสัตว์อือหือ
อุ้ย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 ไม่ไหวแล้วพลไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไหวแล้วพี่จ๋า
อดทนก่อนอดทนก่อน
อุ้ยแต่รถถึกจังวะ
ด้านหน้าด้านหน้าก็รถถังคันใหญ่อะเนี่ยมันเป็นรถถังคันใหญ่
อืออืออือ เออข้างบนมี อืออือจะขึ้นมายิงกู
เชี่ยแม่งจะมายิงกูเหี้ยเฮ้ยเอาบังมาอุ้ม
ไหนวะอุ้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแรงขนาดนั้นเลยวะ
ไม่เลือดมันเหลือแปดสิบแต่แบบกูมั่นใจในรถเกินไปว่ะ
กูเออคือกูคิดว่ามันจะไม่พังเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่ไงกูคิดว่าจะเหลืออีกสักหน่อยอะ
มันแรงจังวะ ซีโฟอาหวังแม่งโคตรแรง
มันน่าจะถูกจุดเลยถ้าแบบเอาถูกจุดแล้วมันจะอันนั้นเนี่ย
มันถูกจุดได้ด้วยเหรอวะมันมีจุดอ่อนด้วยวะรถถัง
เออรถถังอะถ้ามึงยิงด้านหน้า damage น้อยเว้ยแต่ถ้ายิงด้านข้างก็ด้านหลังอะ damage แรง
อ๋อ
เมื่อกี้มันจะพุ่งมาวางเออแล้วก็ด้านบนหัวด้วยด้านบนหัว
โอเค
damage จะแรงแบบยิงเข้าใส่มา
โอเคนารุโฮโต ไปซีสามซีสาม อุ้ย
โอ้ย ช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวอืมพังรถทั้งเต็มเลย
ทำอะไรกูทำอะไรกู
ลงลงดีกว่า อือหือเฮียแล้ววะ ไอสัตว์ เอาพีจียิงหน้ากูเลยอ่ะ
มึงเจ้ายุทธภัณฑ์อีกเหรอ
ไปหนึ่งนะ C อะไรเยอะ C สามใช่ไหม
อุ้ยไอสัตว์กูโดนเหี้ยอะไรวะ
คะแนนกูมี
โอ้ยเหี้ยแม่งลูกซอง
คะแนนกูมีเยอะมา จรวดมาจรวดตรง
แม่งดังปักหัวแตกเลยเหี้ย
C สาม จรวดตรง C C สามไอสัตว์มึงโดนมึงโดนเนี่ย เอามาสักสิบศพดิ
เออ
ขอสักสิบศพดิ ขอสักสิบศพดิ
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอยู่ข้างกูนี่หว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปุ้ม ไอ้เหี้ยสี่ศพ โอมมึงก็ยิงได้โอมคะแนนมึงถึงแล้วโอมจรวดดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูใช้จะใช้จรวดเลย
จรวดจรวดเลยจะจะจะจบเกมแล้ว
เอาลงตรงไหนดีวะ
ประมาณ ซี สามไม่ดิ ซี สามคน เดี๋ยวกูลงไปดูให้ไปหนึ่งดู ซี สามก่อน ประมาณ
เอ้ยเอาซีซีสองซีสองดีวะ
เออมันกำลังขึ้น ซี สองโอมเอา ซี สอง ซี สอง ซี ซี สามเราเคลียร์ละยึดได้ละ
เออคว้างไปละคว้างไปละระเบิดมาละ ไอ้เหี้ยเป็นครั้งแรกที่กูได้ใช้ระเบิดเลยนะเว้ย
คะแนนถึงปกติไม่คะแนนถึงแล้วแบบเวลาหมด
กูเล่นมาโคตรนานอะไม่ไม่เคยถึงเลยเยอะ
ได้ไหมได้ไหม ตุ้มไอ้
ไอ้สัตว์ไม่ตายสักตัวไอ้เวร
ไม่มีได้ไงวะ
เหี้ยไม่มีสักตัวเลยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงแม่งโดนโดน
เหี้ย
โดนเหลี่ยมอะ
เป็นไปได้ไงวะ อุ้ยแม่งเล่นกูแล้วไอ้เหี้ยโอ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 ้ย
ไอ้เชี่ย มันเอาปืนใหญ่มา
โอ้ยไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ยกูแตกเลยแม่งเอารถถังยิงกู
เชี่ยไม่เลือดกูเลือดกู
เหี้ยนอนเหี่ยวแห้งกูเฉาเลย
เชี่ยซีสามแม่งมาตึงๆเลยว่ะ
เฮ้ยมันอยากได้ซีสามกันเหรอวะ
เออกูยึดได้ปุ๊บโอ้โหมาโอ้โหโคตรเยอะ
โอ้โอ้เหี้ยแล้ววะน่ะ
มึงเหลือให้ยิงปืนใหญ่ไหม อ๋อเฮียกูเข้าเลยเมื่อกี้มันยิงปืนใหญ่มาไงเฮียมันเลยตึง
เออเออเออ อุ้ย มันหนีปืนใหญ่เหรอวะ
ไม่มันยิงปืนใหญ่ของของกูอะเฮ้ยของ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 มันอะใส่ซีซีสามเว้ย
เออ เออสัตว์จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
เฮียกูไปเอาตรงจุด E ดีกว่า
เออ เออจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
เชี่ยปืนใหญ่ลงจุด B วะ มามาจุด E กันจุด E กัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแตกกู
ไหนแต่มามามาจุด E อม
กูโดนแม่งเล่นไอ้เหี้ยคว้าระเบิดใส่กู เฮ้ยเรายังไม่ชนะอีกเหรอวะ
นี่
เฮ้ยทำไมกูกับมึงไม่ได้วะ
กูโดนยิงอยู่ใช่เอ้ยไม่ไม่เกือบแตกละ
เกิดเร็วเกิดเร็ว
ลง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 
อุ้ยไอ้เหี้ย ลงแล้วกูลงแล้วกูลงแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลงไม่ทัน รถถังมันมาใช่
อุ้ย ไอ้เหี้ยเห็นละ ไอ้สัตว์เอ้ยกู มึงโดนลุมนี่หว่าไอ้เหี้ยรถถังมันสองคันเลยนะเว้ย
โอ้โหสองเลยวะ
เออ
ไอ้เชี่ยมาอะไรมาอะไร เดี๋ยวกูเอาพี่อูรุมาแก้แค้นเลย
ต้องอย่างเหี้ยอะไรเยอะจัด ไอ้เหี้ยกูแตกแล้วลงมาก็ตายเลย
มึงไปเกิด
อุ้ยเหี้ยหมอชุบกูไอ้สัตว์
มึงไปเกิดในจุดที่มันอันนั้นเนี่ย ใช่ใช่ระเบิดระเบิดระเบิด
อุ้ย
ใช่ sniper ไอ้สัส
ไอ้สัตว์เอ้ยกู skill โดนตัวเอง กูจะตายแล้ววะ
อ่ะไปบุกอี
ฉันไม่อยากตายที่นี่ ฉันอยากมีชีวิต อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
ไหนชีวิตเนี่ย ใช่ใครยิงกูเพื่อนเหรอ เพื่อนยิงกูทำไมอะ
อุ้ย
ฉันอยากมีชีวิต และฉันจะต้องชนะ
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีชีวิตแล้วกู
อย่าชนะชนะแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เหี้ยเอ้ยฉันอยากมีชีวิตไม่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 ได้วะ ไอ้ฉันได้มีชีวิตไม่ได้เหรอวะ
มีดีอะชีวิตที่
อุ้ยสัตว์โอ้ยเหี้ยแม่ง
ชีวิตที่ต้อง เฮ้ยมันไปหลอยเอตอนไหนวะนะเฮ้ยมันมันเป็นอะไรวะหมาจนตอกว่ะ
<laughs>
มันแบบไอ้เหี้ยชนะละ หมาจนตอกไงมันจะนั้นเหี่ยว
หมาจนตอกไอ้เหี้ย
มันจะหวดขึ้นไงไม่งไปหลอยเอแล้ว ต้อง เอ็ม วี พี ไปอันนี้ เฮ้ยอุรุ เฮ้ยมึงได้นะนะหัวกะโหลกสามัน
อะไรคือหัวกะโหลกสามอันวะ
อารมณ์แบบฆ่าคนได้ห้าสิบคนไงในหนึ่งตายอ่ะมันจะได้แบบถ้าได้เยอะมันจะเป็นแบบเอามาเป็นเหรียญได้อ่ะ
อ๋อ
ได้หลายยี่สิบห้าครั้งจะได้เหรียญแรกเลย ถ้าแบบได้มึงได้นี้สองร้อยครั้งได้เหรียญ อะไรเหรียญอันดับสูงสุด ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงได้ใช้หูฟังไหม กูเห็นมึงมีแต่
ได้ใช้อยู่นะเว้ย
มีแต่หูฟังแบบเสียงดังเดียวเนี่ย ไม่ได้ฟังเสียงคนเลย
แต่เอาจริงๆเกมนี้กูว่ามันมันแยกเสียงซ้ายขวาไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะหรือเปล่าวะหรือกูคิดเองวะ
มันดีเว้ยถ้ามึงไปใน map อะนะ map ที่มันแบบใต้ใต้ดินนะกูแบบตอนที่ไปจุด C ที่จุดจุด C อ่ะแล้วกูไปหมอบลงเว้ยแล้วมีศัตรูกูฟังมาออกมาซ้ายมาขวาเลยกูแบบได้ยินอยู่ ถ้ามึงไปจุดแต่ไอ map นี่คือแบบ กูไม่เคยฟังเสียงเท้าเลยไอ map ใหญ่ๆอะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ไม่กูได้ยินแต่เสียงเฮียว่าซ้ายขวากูเต็มไปหมดเลย
มึงได้เมนบิกเหรอ
นะ
ฮะมึงได้ยังเมนบิก
กูยังไม่ได้ดูเลยวะมึงได้อีกแล้วเหรอ
ฮะมึงได้ยังไง
เกมมันฉุนกูบอกว่าคนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูได้อะประมาณสิบสิบสี่ตายอะ
สิบสี่ตากูจะสามสิบอีกแล้วอ่ะ
รวยอะแม่ง
ไอ้เหี้ยแม่ง
เกมแม่งเลือกเลือกเลือกควรนี่สัส